เชื่อไหมคะว่าบ่นอยากกินแกงสับปะรดมาหลายวันแล้ว ไม่ใช่ว่าพี่ล็อตไม่อยากทำให้นะคะ แต่หาสับปะรดยากมาก เมื่อวานมีโอกาสเข้าไปในเมืองในตัวเมืองยโสธรก็เหลือบไปเห็นนะร้านขายผลไม้ค่ะมีสับปะรดด้วย ก็เลยจัดมา1ลูกในราคา 40 บาทนะคะ จะบอกว่าพี่ล็อตอะแกงสับปะรดอร่อยมากเลยค่ะ พี่เมย์ชอบมากๆเมียบ่นอยากกินหลายวันแล้วนะคะไอ้คนทำก็อยากทำให้แต่หาสับปะรดยากจริง ๆนะคะ และวันนี้มีสับปะรดแล้วก็นี่เลยค่ะ พี่ล็อตก็ทำการทำแกงสับปะรดให้พี่เมย์ทานทันทีเลยค่ะ เครื่องครบแล้วนะคะ พี่ล็อตก็ตั้งเตาตั้งหม้อเลยค่ะ ส่วนใหญ่เรื่องอาหารเรื่องกับข้าวพี่ล็อตจะเป็นคนทำนะและพี่ล็อตก็ทำกับข้าวอร่อยมากเลยค่ะ นี่เป็นอีกสาเหตุหลักหนึ่งนะคะ ที่พี่เมย์หนักจากไม่เกิน 50 โลตอนนี้ 60-70 แล้วจ้า นี่เลยค่ะ พี่ล็อตก็จะเอาพริกแกงนะคะ มาคนๆกับกะทิให้แตกมันแบบนี้ก่อนนะคะ จนมันหอมมันมันแล้วเนี่ยก็ใส่หมูลงไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วพี่ล็อตบอกว่าถึงตอนนี้ก็คนๆนะคะ ให้หมูมันสุกด้วย แล้วก็ให้กะทิเนี่ยมีความหอมแล้วก็แตกมันยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่สับปะรดของเราลงไปเลย ส่วนสับปะรดก็ใช้หมดลูกเลย แล้วก็คนอีกรอบนึงค่ะ ก่อนที่จะใส่น้ำเติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็เติมลงไปเลย ใครอยากกินน้ำเยอะๆก็เติมเยอะเลยค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไป แล้วก็รอน้ำเดือดนะคะ แล้วก็ใส่พริกลงไปค่ะ พี่ล็อตปรุงรสแล้วนะคะ แล้วก็ใส่นี่เลยโหระพาลงไปค่ะ ความจริงแค่นี้ก็คือเป็นอันเสร็จแล้วนะคะปรุงรสเรียบร้อยนี่ค่ะ แกงสับปะรดฝีมือพี่ล็อตถึงตอนนี้นะคะ คนถ่ายก็ท้องร้องจอกจอกแล้วค่ะ หุงข้าวรอเป็นที่เรียบร้อยเพราะรู้แล้ววันนี้เราจะได้กินแกงสับปะรดฝีมือพี่ล็อตแน่นอน วันนี้ก็ตั้งใจจะกินเนี่ยแหละค่ะ เมนูเดียวเลยนะคะเพราะทำหม้อใหญ่หอมมากๆเลยค่ะ